ไงนะครับ อันนี้เริ่มแรกเลยเราติดตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
L-feed ครับ
L-feed ระยะเท่าไหร่ครับ ระยะก็เท่ากับ
ระยะห่างของตัว L-feed เราจะอิงจากโครงสร้างของหลังคาก็คือแปครับ
ครับผม
ก็คือห่างกันเมตรหนึ่งขั้นต่ำเมตรหนึ่งครับผม
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็ระยะห่างระหว่าง
ส่วนระยะห่างระหว่างรางหนึ่งกับรางสอง
ครับ
ขั้นต่ำเมตรหนึ่งอยู่ที่สูงสุดได้1.50 เมตรครับ
โอเค
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ทิศทาง
ทิศทางถ้าจะให้รับแสงได้ดีที่สุดต้องเป็นทางทิศใต้ครับ
ทิศใต้ก็คืออันนี้ทิศใต้อยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับทิศใต้ฝั่งนี้
ทีนี้เราก็เลยอาจจะต้องติดเอียงนิดนึง
ใช่ครับ
เอียงประมาณกี่องศาครับ
เอียงประมาณ15 องศาครับแต่เนี้ยจริงๆตรงเนี้ยมันไม่ถึงทิศใต้เลยพี่
15 ก็คือให้เอียงได้มากที่สุดแล้วกัน
ใช่ครับเอียงให้มากที่สุด
ครับผม
เพราะว่า
ให้ใกล้เคียง
ที่ต้องเอียงเพราะว่า หลังคาลูกค้าไม่ slope พี่
อ๋อครับ
ใช่พี่ น้ำขังก็เลยต้องปรับองศาให้มันเอียงขึ้นเพิ่มเติม
เออเนาะไม่งั้นน้ำขัง
ครับพี่ ไม่งั้นน้ำจะขังที่แผง
โอเคแล้วเราก็จะมีทานอะไรครับนี่
กันซึมครับลูกชิว
โอเคโอ้สุดยอดมาตรฐานอย่างนี้ไม่รั่วซึมแน่นอน
ครับผม